สวัสดีค่ะ sawarin charoenpak Business Consultant ประจำ Two Sphere สาขา Emporia รอบในการ Live Demo ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อเรื่อง นำเสนอจุดเด่นของ iPhone สิบสอง Series ให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่ Apple ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ iPhone สิบสอง Series ที่เป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ว่าครั้งนี้ Apple นั้นจะได้มีการพัฒนาและให้จุดเด่นอะไรมาใน iPhone สิบสอง Series บ้าง และเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ iPhone สิบสอง Series มีมาให้เลือกถึง สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ จะมีเป็น iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max ค่ะ iPhone สิบสอง mini จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้วค่ะ iPhone สิบสอง จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ทั้งสองรุ่นนะคะมีมาให้เลือกถึง ห้า สี ได้แก่สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง Product Red สีขาว และสีดำค่ะ สำหรับทั้งสองรุ่นนะคะ ด้านหน้าจะเป็น Ceramic Shield ค่ะ ด้านหลังจะเป็นกระจกและอลูมิเนียมค่ะ และ iPhone สิบสอง Pro กับ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ มีให้เลือก สี่ สีด้วยกันค่ะ ได้แก่สี Pacific Blue สีทอง สีกราไฟต์ และสีเงินค่ะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ด้านหน้าเป็น Ceramic Shield ค่ะ ด้านหลังเป็นกระจกผิวด้านและ Stainless Steel ค่ะ ที่น่าสนใจนะคะ รอบนี้ Apple ได้ให้เป็นหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ มาทั้ง สี่ รุ่นค่ะ สำหรับหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะคะ จะมีสีสันที่สวยงาม ความคมชัดสูง สีดำที่มืดสนิท และสีขาวที่สว่างอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์ รูปภาพ หรือวิดีโอ คุณจะทำได้อย่างสมจริงและเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ ทั้ง สี่ รุ่นยังมาพร้อมกับชิปประมวลผล เอ สิบสี่ Bionic นะคะ ที่เราเรียกได้ว่าเป็นชิปประมวลผลที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาในสมาร์ทโฟนเลยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นชิปที่มีขนาดเล็กเพียงแค่ ห้า นาโนเมตรเท่านั้น ที่ทำให้ตัวเครื่องนั้นสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยค่ะ จุดเด่นของกล้องที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการอัดวิดีโอแบบ Dolby Vision ค่ะ โดยปกติแล้วการอัดวิดีโอแบบ Dolby Vision นะคะ จะเป็นการอัดวิดีโอที่นิยมทำกันในสตูดิโอการอัดวิดีโอนั่นเองค่ะ แต่คุณจะสามารถอัดวิดีโอและตัดต่อวิดีโอแบบ Dolby Vision ได้บน iPhone สิบสอง Series ทุกรุ่นค่ะ ซึ่งสำหรับ iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ มาพร้อมกับ LiDAR Scanner ค่ะ ที่จะเปิดประสบการณ์ เอ ไอ ของคุณ โดยที่ LiDAR Scanner นะคะ จะวัดแสงที่ตกกระทบลงบนวัตถุ และประมวลผลการสร้างแผนผังแนวลึกได้อย่างแม่นยำและชัดเจนค่ะ ด้วยแอปพลิเคชัน เอ อาร์ ที่คุณจะสามารถเปลี่ยนห้องของคุณให้เป็นป่านะคะ หรือว่าการที่คุณสามารถดูได้ค่ะว่ารองเท้าคู่โปรดของคุณจะเหมาะกับคุณมากเพียงใด โดยที่ไม่ต้องไปที่ช็อปรองเท้าเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ LiDAR Scanner จะทำให้คุณสามารถถ่ายภาพถ่ายบุคคลในโหมดกลางคืนได้อย่างสวยงาม ถึงแม้ว่าจะมีแสงน้อยมากๆก็ตามค่ะ เห็นไหมคะว่าภาพที่ถ่ายออกมานั้นสวยมากๆเลยแหละค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือการรองรับการใช้งาน ห้าจี ค่ะสำหรับลูกค้า TrueMove H ท่านใดนะคะที่ต้องการรับประสบการณ์การใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ห้าจี สามารถใช้ได้บน iPhone สิบสอง Series ทุกรุ่นค่ะ ซึ่ง True นะคะจะเปิดให้จองเครื่องวันแรกเป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน และรับเครื่องวันแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถมาพบกับขวัญได้ที่ True Sphere M Quartier นะคะ สวัสดีค่ะ